สองคนของวัดสำหรับพระภิกษุสามเณรไม่มีปัญหา เพราะเป็นคนละเพศกับพวกที่จะเข้าวัดสำคัญพวกเพศเดียวกันคือศิษย์วัดการที่ศิษย์วัดไม่ได้ใส่ใจในมารยาทสังคมชอบพูดคำหยาบแต่งตัวสกปรกผมรุงรังมีโรคหิดกากน่าเกลียดทำให้คนห่างวัดได้มากที่สุดเพราะสายตาของชาวบ้านเห็นว่าวัดคือโรงงานพระเป็นช่างศิษย์วัดเป็นผลิตภัณฑ์หรือสินค้าเกี่ยวโยงไปถึงกันหมดข้าพเจ้าได้ยินมากับหูที่คนพาเด็กไปวัดมาวัดแล้วต้องสั่งสอนเด็กว่าอย่าเอาอย่างเด็กวัดในเรื่องกิริยาวาจาและสมบัติผู้ดีที่ว่านี้ข้าพเจ้าทราบดีว่ามีสำนักและครูอาจารย์จำนวนไม่น้อยที่ทำการอบรมศิษย์ได้อย่างดีในทุกวันนี้และวัดเช่นนั้นก็มีคนเข้ามากผิดปกติได้เห็นเป็นประจักษ์พยานอยู่แต่ที่ว่านี่ว่าส่วนถูกปล่อยตามยถากรรมซึ่งมีอยู่เป็นส่วนมากการแก้ไขในข้อนี้วัดจะต้องเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองศิษย์วัดให้มีลักษณะเป็นสถาบันทางการศึกษาแทนที่จะให้เป็นที่พักอาศัยควรหาทางสร้างเกียรติแก่ศิษย์วัดเช่นเด็กจะเข้าอยู่ต้องมีใบสมัครการค้ำประกันและการคัดเลือกโดยมีอัตราจำกัดจำนวนคนเพราะว่าการรับเด็กในฐานะเป็นคนรับใช้พระและคนพักอาศัยเป็นทางให้เสียการปกครองและเสียผลทางการอบรมทั้งทำให้ศิษย์วัดถูกมองด้วยสายตาดูหมิ่นนอกจากจัดให้มีกรรมวิธีในการรับคนเข้าเป็นศิษย์วัดแล้ววัดจะต้องวางหลักสูตรการศึกษาและอบรมให้มีความรู้ทางพุทธศาสนามารยาทในสังคมและความรู้อื่นๆตามสมควร